สวัสดีครับ พบกับผม CTC กับเกม Cabal Mobile นะครับผม ในวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ย มีการอัปเดต patch ครั้งใหญ่เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง เดี๋ยวเข้าไปที่หน้าเว็บเลยครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในหน้าเว็บแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตบ้าง อย่างแรกเลยนะครับผม อาชีพ Dark Mage อาชีพ Dark Mage เนี่ยเป็นสายเวท อาวุธก็จะเป็นโอบ ชุดก็จะเป็น Martial Suit นะครับ เริ่มแรกเขาจะมี Basic Equipment Package ให้ 250 gem เดี๋ยวผมจะต้องลองดูแล้วแหละ ต่อมา dungeon ใหม่ 2 dungeon dungeon แรกเนี่ย ชื่อว่า ทอมีนอสมาเควนานะครับถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยส่วน dungeon ที่ 2 เนี่ย เป็น Garden of Dust นะครับผม ก็เลเวลที่ลงได้ก็คือเลเวล 190 ขึ้นไป ส่วนกิจกรรมต่อไปนะครับ เป็นกิจกรรม Ranger Attack นะ ให้ไล่ตีตัว GM มีทั้งหมด 3 สีนะครับผม ตัวแรกเนี่ยสีเหลืองเนี่ยจะอยู่ที่เมือง Bloody Ice เมือง Green Despair Fort Luna และ Dead Ground นะครับ ต่อมาตัวที่ 2 เนี่ย จะอยู่ที่เมือง Port Luck Fort Luna Lakeside Forgotten นะ จะเป็นตัวสีฟ้านะครับ และตัวสุดท้ายตัวสีแดง ตัวสีแดงจะอยู่ที่เมือง Undead Ground Mutant Forest Pontus Ferrum Porta Inferno นะครับ และที่สำคัญนะครับ ไอเทมที่ drop จากทั้ง 3 ตัวเนี่ย น่าสนใจมากเลย ไอเทมที่น่าสนใจก็คือพวก Buy of Skill Amp นะครับ Buy of Critical Rate Buy of Max Critical Rate นะครับ ของขั้น High กับขั้นขาวเลยนะ ขั้น High Grade ครับ เพื่อนๆก็ลองไปตามหากันด้วยได้นะ เอาละครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยดีกว่าว่าจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะ เดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละอย่างเลยนะครับผมอย่างแรกเลยเนี่ย เดี๋ยวไปดูที่ไอเทมสวมใส่ก่อนละกัน ไอเทมสวมใส่จะเพิ่มมาทั้งหมด 3 ช่องนะครับสองช่องแรกเนี่ยจะเป็น Effector สำหรับ skill ใหม่ของแต่ละอาชีพนะครับ ส่วนช่องที่ 3 เนี่ยจะเป็นใส่ประดับที่เรียกว่า Brooch นะครับ ตัวนี้เป็นยังไงผมก็ยังไม่เคยดูเหมือนกันเนาะ ส่วนใน PC อันนี้มีแล้วแต่ว่าผมก็ไม่ได้เข้าไปดูนะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อกันที่สมุดเลยดีกว่า สมุดนะครับ สมุดตัวนี้จะเพิ่ม achievement ในส่วนของ dungeon มาให้นะครับ เดี๋ยวลองดู World ซิมีอะไรเพิ่มไหม ไม่มีนะครับ ก็มีแต่ในฝั่งของ dungeon นะ จะเพิ่ม achievement เข้ามา ทั้งหมดเลยนะครับ ทุก dungeon เลยนะ เดี๋ยวต่อมาเราไปดูกันที่ skill ดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าอาชีพ Wizard เนี่ยจะมีเพิ่ม skill อะไรเข้ามาบ้าง แล้วก็ ปรับ skill ตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มที่ skill แรกกันเลยดีกว่า skill นี้นะครับ Spirit Intention นะ จะเพิ่ม Resist Crit Rate Resist Crit Damage Resist Skill Amp นะครับผม จากเดิมที่เป็น buff ติด buff ประจำของอาชีพ Wizard ตอนนี้ก็เป็น buff เหลือปรับระยะเวลาเหลือแค่ 10 วิแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่มตัว PVE Defense Damage Reduction Ignore Penetration นะครับ ตัวนี้ก็ทำให้อาชีพ Wizard เนี่ยอึดขึ้นเยอะเลยนะ ต่อมา Force Hardness นะครับ ก็จะเพิ่ม Transcendent Type ขึ้นมาด้วย นะครับ ก็รายละเอียดก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะครับ ต่อมา High Regeneration นะครับ ตัวนี้หลังจากกดใช้เนี่ยจะฮิวทันทีเลยเนี่ย 1,050 หน่วย ตัวนี้ก็พูดไปแล้วเนาะ Spirit Intention เดี๋ยวเราไปดู skill ต่อไปกันดีกว่าครับ Art of Force Control นะ ตัวนี้ก็เพิ่ม Attack Rate Defense Rate 600 ลบ Defense Rate 600 นะครับ Magic Skill Amp 30% Evasion ลบ 500 Accuracy บวก 500 Penetration บวก 250 หน่วยนะครับ แล้วก็ Transcendent Type Magic Attack บวก 25 ตัว Transcendent Type เนี่ย จะบวกขึ้นก็ต่อเมื่อ Overall Level เราเนี่ยถึงขีดถึงที่กำหนดนะครับ ต่อมาเป็น Weekend เนี่ย จากเดิมเนี่ยลด Attack เป็นแต้มนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น Final Damage Decrease Increase นะลบ 50% ถ้าทำให้บอสตีเบาลงเยอะเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู skill ต่อไปกันเลยSpirit Shield ในส่วนของ Spirit Shield เนี่ย หลังจากที่เรากดใช้แล้วเนี่ยนะครับ จะเป็นแถบหลอดเลือดสีเขียวๆขึ้นมาที่ ตัวละครของเรานะ ด้านบนนะ เป็นแถบเลือดนะ ต่อมา Mass Restore นะ บวก heal 200 เลยนะครับ หลังจากกดใช้ ต่อมาก็คือเพิ่ม ฟื้น HP ต่อวิเนี่ย เอยต่อ 2 วิเนี่ย 400 นะครับ แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือ Charging Spirit ตัวนี้จะเป็น re-gauge เดี่ยวนะครับ cooldown จะ ตรงกับ ตัว re-gauge หมู่ ถ้าเรากดใช้ ตัวเนี้ย Charging Spirit เนี่ย ตัว gauge ของเราก็จะ cooldown ไปด้วยนะครับ ต่อมาเป็นสกิลForce Unleashing นะครับ สกิลนี้ เพื่อนๆสังเกตดูไหมว่ามีไอคอนสกิลเหมือนกัน สองอันนะครับ ก็จะเป็น Force Unleashing กับ Force Unleashing Target Focus สองสกิลเนี้ยวิธีการใช้งานก็คือถ้ากดครั้งแรกเนี่ยจะเป็น Force Unleashing มีความแตกต่างกันก็คือตัว Force Unleashing เนี่ยจะตี damage แบบกระจายทั่วไปนะครับ ส่วนที่เป็น Target Focus เนี่ยจะโจมตีแค่เป้าหมายเดียว ในการใช้งานสกิล buff ที่เป็น buff damage โจมตีเป้าหมายเดียวเนี่ยให้เรากดForce Unleashing อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเป็นการ buff เพื่อ buff เป็นTarget Focus ขึ้นมา ตัว buff ตัวเนี้ย damage จะไม่ทับกันนะครับ จะขึ้นมาเป็น buff คู่กันเลย แล้วก็อีก buff หนึ่งเนี่ยจะเป็นรูปForce Unleashing แล้วมีเป้าอยู่นะครับ ใช้สำหรับ boost damage ใน dungeon ที่เป็นบอสตัวเดียวนะ ตัวนี้ใช้ดีเลยทีเดียวครับ ต่อมาเป็น Force Shield Force Shield ตัวเนี้ย จะเพิ่ม Resist Key Damage 120% PVP Damage Reduction 120 PVE Ignore Penetration 60 นะครับ ตัวนี้ใช้สำหรับ dungeon ทั้งหมดนะที่ขึ้นชื่อนำหน้าว่า PVE นะครับผม ทำให้ ตัวนี้ทำให้เราหนาขึ้นเยอะเลยนะ แล้วก็ใช้ ต่อจาก คู่กับตัว Spirit Shield เนี่ย ต่อมามาดูที่หน้าสกิลอัปเกรดกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ดูที่โฟกัสก่อนเลยนะ โฟกัสเนี่ย จะบวก Attack Rate 400 Defense Rate 300 นะครับ แล้วก็มี Transcendent Type เพิ่มขึ้นมาด้วย สกิลอัปเกรดทั้งหมดเลยเนี่ย ด้านล่างเนี่ยที่เป็น Specialize เนี่ย ก็จะมี option ของ Transcendent Type ขึ้นมาทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าสกิล Transcendent เนี่ย มีเงื่อนไขในการอัพยังไงบ้างนะ อันนี้ก็มาดูได้เลยตามนี้นะครับผม ต่อมาเรามาดูที่ Achievement นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ฉายานะ เพื่อนๆสังเกตทางมุมซ้ายที่ผมวงสีแดงไว้ไหมครับ จะเป็น status ที่เราได้มาทั้งหมดเลยนะ ถ้าเราทำพวก Achievement ได้ครบนะครับผม ก็ยิ่งทำเยอะก็ยิ่งมีเยอะนะ ก็ ลองไปหาทำกันดูนะครับผม จะได้เพิ่มเลขฟ้าเลขแดงตัวละครด้วย ในส่วนของ dungeon ใหม่นะครับ ไม่ใช่ใหม่สิ dungeon ที่ปรับใหม่ใน patch นี้นะ ก็ที่ทราบมาก็ จะมีทั้งหมด3 dungeon นะครับ อันนี้ที่ไปลองมานะ ดันแรกเนี่ยก็จะเป็นดัน map pass ครับ dungeon ต่อมาจะเป็นดัน 85 นะ Equip of Death นะครับผม ส่วนอีกดันหนึ่งก็คือ Equip of Death Part 2 นะครับ ก็จะเป็นดัน 105 นะ เพื่อนๆก็ไปลงกันได้นะครับ มันสั้นลงเยอะเลย น่าลงมากเลย สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย